สบายดีอยู่คนวิดีโอนี้ค่ะพระเจ้ากาลังจะเดินทางไปเมืองสังทองเนาะก็เลยจะเก็บภาพบรรยากาศในการเดินทางและการเปลี่ยนแปลงในเส้นทางที่จะไปนี่เนาะเส้นทางนังกลวานี่เนาะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางเนาะที่เฮาสามารถเสื่อมใส่หลายๆขอยงทางภาคเหนือของเราเขาก็ได้ขึ้นกันเนาะ นหลายแล้วเนาะเส้นทางเส้นนี้คนส่วนใหญ่จะมักเอิ้นว่าเส้นทางไปเมืองสังทองเนาะแต่ว่าจุดที่ข้าพระเจ้าขับรถดอยู่นี่เนาะก็ยังขึ้นกับเมืองสีคตตะบอกอยู่อยู่ไหนเนาะเขาหลงวิจากของเฮานี่แหละแล้มื้อนี้เนาะข้าพระเจ้าจะเดินทางไปอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นสถานที่หลายๆคนอาจจะยังประันฮู้จักแลยหลายๆคนอาจจะฮู้จักเนาะเดี๋ยวจะนําพาทุกทานไปเบิง่ง ในสถานที่ดังกล่าวนั่นแต่ก่อนจะไปฮอดสถานที่ดังกล่าวข้าพเจ้าจะเก็บภาพบรรยากาศในเส้นทางดังกล่าวก็คือบริเวณนี้เลยเนาะก็คือแถวเมืองสีโคต,ตะบองนี่ไปหาเมืองสังทองเนาะว่าเป็นเท่าใดในปัจจุบันนี้แถวนี้ก็จะแมนเป็นบ้านสีบุญเฮียงทงกับสีบุญเฮียงท่าเ,เนาะแถวแถวนี้นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันนี้ในขอบเขตในจุดนี้เอง มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงนที่หลายคนพักเวียกพักการเนาะเป็นมื้อวันเสาร์นั่นเองบรรยากาศตอนนี้ก็แมนเป็นเวลาอยู่14โมง4 0ปายนทีเนาะกือแบบว่าเกือบ,บเข้า15โมงได้เนาะ,ะออกมาสวยน้หน่อยหนึ่งปกติคิดว่าจะออกมาตอนเช้าแล้วเนาะแต่ว่าบบทันนั่นเองถาาว่าเขาจะไปเก้าเลี่ยวกะแมนไปเส้นทางเส้นนี้แลเนะทุกคนอันนี้ขอบเขตบริเวณจุดนี้ก็จะแม่นเป็นบ้านสีบุญเฮียัง ที่เห็นรถหลายๆอยู่นี่เนาะกับบางครอบครัวเนาะบางบางุคคลเฉล่นก็เดินทางไปเที่ยวตามจุดต่างๆเพราะว่าอยู่ที่เมืองสังท้องเนาะแคมเงิมนั่นจะมีเป็นตู้บ้านอาหารและกับมีเป็นรีสอร์ทเนาะแถวนั้นค่อนข้างว่ากำลังได้ครับความนิยมในปัจจุบันนี้เนาะและอีกอย่างก็คือมื้อนี่เนาะถ้าชื่อบบผิดเนาะจะมีเป็นคอนเสิร์ต เกี่ยวกับพวกแคมป์นี่แหละเนาะที่เพิ่นจัดขึ้นอยู่สถานที่แห่งหนึ่งเนาะค่ะพระเจ้ากระบอกชื่อเนาะแต่ว่าอยู่ที่มังสังทองนั่นเองจารถติดที่เห็นนี่โบว์แมนเนี่นยเนาะข้าพเจ้าคิดว่าทางด้านหน้านี่เพิ่นกินต้องมีการจัดงานงานใดงานหนึ่งมีเห็ดน,นุ่งข,าว,งขาวนุ่งขาวนีวนะ่แม่นรุ่นละเนาะ งานงานดีว่าเหมือนค้นตายั่นเอีกเนาะบรรยากาศเส้นทางเส้นนี้กัจะแมนค่อนข้างว่าจะเป็นเส้นทางค่อนขอ้างว่าจะแคบเนาะแต่ว่าเรื่องควจะเจริญเรื่องการสัญจรนี่ค่อนข้างว่าจะหลายเพราะสมควรในระดับหนึ่งสำหรับเส้นทางกาวด่ข้าพเจ้ากับรได้มาด่วนแล้วเนาะหมาเส้นทางนี่กับอกว่า ห้าหกเดือนแล้วท้งนี้ฮัละแมนทีไปวัดวัดทีข่าประจวาว่านั่นขับรเข้าไปชื่อซื้อวัดขึ้นกันเนาะวัดโพนโพนสว่างอย่างประมาณนี้แหละเนาะที่อยู่ติดกับแคมเงือบนั่นเดี๋ยวจะพาทุกคนไปบนอากาศตอนนี้กระ่ได้ยูกไก่จากตัวเมืองเนาะสถานที่ที่ขาาา่าพประจวจะไปบ่ได้ไก่จากใจกลางนครหลวงปันใดรัดต่อมาก็จะแมนเป็นบ้านสีส้มซื่น อยู่นี่กายยังเป็นเมืองสีโคตรอยู่เนาะผู้ใดที่มีเฮือนหรือมีห้างค้ากาจะค้าขายเนาะเพราะว่าคนเราชนหลายแล้วก็วจะเปิดห้างค้าขายหรือว่าก่อตั้งบริษัทเนาะหากว่าติดกับแคมทางเส้นทางแบบนี้ภาพวิดีโออาจจะสะท้อน,นเนาะทุกคนก็นขอโทษขออภัยน้ำมหลายเพราะว่าขับพระเจ้าทายตอนไปเนาะเหลือวันนี้แสงแดดมันสะท้อนกลับมา อากาศตอนนี้ล่ะแมนเย็นเนาะอยู่ในนครหลวงตอนเศ้าค่อนข้างว่าจะหนาวแล้วเมื่อคืนนี้กับแมนมีลมพัดลมแห้งด้เมื่อคืนนี้ก็ได้ลมพัดหนาวห้องการปกคกองบ,งบ้านสีสมสื่นนังสีขวดตะบอกบ้านเฮือนค้นก็จะแมนเข้าไปในอีกเนาะแต่ละหอมแต่ละซอยก็เข้าไปในตืมอันนี้ก็เป็นในส่วนหนึ่งของบรรยากาศแคบทางนั่นเอง าอาหารต้นตาลเนาะอยู่พี่เนาะแถวนี้ก็ดังนะแถวนี้ครับผรู้สึกว่ามีหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปอยู่เนาะถ้าเปรียบเทียบในช่วงแต่เก่าที่ข้าพเจ้าเคยมาตอนนั้นทานค่าเพิ่มขึ้นสีสันภายในบ้านก็รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไปเนาะ ต่อจากบ้านสีซ้มซืนเกิดจะแมนเป็นบ้านเกาเลี่ยวเนาะอันนี้แมนบ้านเกาเลี่ยวเลยนะทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นี่อันนี้แมนบ้านเกาเลี่ยวเนาะบรรยากาศมีคอมเมนต์ของทานผ้สมผุน,นึงเนาะที่เพิ่นได้คอมเมนต์มาโดนแล้วแหละเน,นาะว่ามาพาเบิงเขตบ้านเกาเลี่ยวเด้เนาะข่าวพระเจ้ากระจืดเท่านี้แหละแต่ว่าบงเอาเพิ่นคอมเมนต์เอาไว้ แต่ไหนแต่ในคลิปตัวไหนแต่ว่าจื่อประมาณนี้ข้าพระเจ้าก็รวบรวมไว้ในคลิปนี้แล้วเดอ้อห้ามผสมที่เฟื่นทักท่วง,งเข้ามาอดนะเนาะหรือว่าทางไดอยากจะทักท่วองอ,อยากจะแนะนําเขาติืมในขอบเขตของนครเขาหลงเป็นจันทร์น้อก็แนะนําเข้ามาติืมได้เนาะจุดไหสถานที่ไหคข่าพระเจ้าสามารถไปได้ก็จะไปจุดไหนที่เราสามารถไปได้ข่าพระเจ้าก็ขอทขอขอภัยนะเนาะ ในยอบ้านเกาหลีเอาเด้อทุกคนจะมีตลาดเนาะอ่าจะมีตลาดชุมชนอยู่นี่เนาะแถวทางด้านหน้านี่บ่านเราค่ะขอเจ้าก่อนก็ได้ใส่ปุจจื่อว่าอยู่ชุดไหนเนาะแต่ว่าชื่อว่าอยู่ทางด้านหน้านี่แหละ,ะถ้าว่าเขาออกมาจากตัวเมืองออกมาบนชุดอื่นสถานที่อื่นเนาะนก็จะมีความแตกต่างแล้วก็บรรยากาศก็กปแปลกๆไปนิดหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าเหือนสารของประชาชนเนาะค่อนข้างว่าจะแน่นติดกันเลยค่อยว่าจะติดติดกันเนาะยังอยู่บ้านเกาเลี่ยวอยู่เนาะบ้านเกาเลี่ยวบ้านดานคำอ๋อน,นี่นี่เนาะทุกคนที่ข่าไปเจอมาตลาดตลาดชุมชนตลาดน้อยก็คือเขาเข,าเขียนนี่เอง จุดใดที่เป็นจุดชุมซนก็ค่อนข้างว่าจะรถค่อนข้างว่าจะร้าย,เ,ยเป็นอยู่กดหนาแน่นคือทางท้าติดโคนเห็นอยู่นี่ต่อมาก็จะแม่นเป็นบ้านนวนแก้วนี่เละเขาเรียยวนวนแก้วข่าวไปเจ้ากาชื้อซื้อบ้านโมเดลเบิร์ดออกเนาะไปแต่ละจุดแต่ละสถานที่ก็ได้อาศัยเบื้องตามป้ายเอาก็เข้าใจน้ำ บรรดาท่านเนาะที่ได้คอมเมนต์ประกาศตีซมกับเขามาในหลายๆิีวิีดอที่ผ่านมา,าว่าข่าพระเจ้าอาจารย์นเสนอบโคบด้วนอาจจะได้แนะนาสถานที่ต่างๆนะเพื่อน็นนได้ทักท่วงขอเข้าใจเพราะว่าสิ่งหนึ่งเทือกไทข่าพระเจ้าเปลี่ยน,นยแล้วกับปับปุ่งขอเขอ้าใจหลายๆตรวนี้จะเป็นทางสามแยกถ้าว่าเขาจะไปตัดท้องก็ไปทางด้านนี้ไปซื้อเนาะเพราะว่าเสียออกไปพูดไปวัดที่ข่าพระเจ้าวาพู่ ว,ว่าตามแผนที่ที่ฝันบอกว่าจะแมนกายกายวัดธรรมหะไปเนาะกาขักแต่ว่าเป็นบรรยากาศตอนเศร้าเส้นทางเส้นนี่ ที่ขาะพระเจ้าจือได้เนาะที่เคยไปผูกขนังนั่นละ่ะแมนยามือเศร้าจะมีอ่าคนที่เพิ่อออกกําลังกายเนาะคนจะมาถีบรถถีบม้ตั้งแต่พี่แหละเริ่มจากประตูไซเนาะไปจดุดฮอดโอเนาะแถวแคมป์ขอพุ่นออกมาก็จะแมนเป็นบ้านหนองดา ก็จะเห็นวิถีชีวิตของประษาศนเนาะบางครอบครัว่นก็ประกอบอาชีพผูกพืชก็มีเนาะในระยะนี้เอาก็จะเห็นไปตามสายทางเนาะบางบอนบางสถาที่่นก็นจะปลูกพืชประเภทไข่มากหรือว่าประเภทกินใยในระยะนี้พืชผักอยู่ที่บ้านเฮาก็ค่อนข้างว่าราคาก็มีถึกมีแพงไในบางชนิดแล้วบางประเภทเนาะ ในตามท้องตลาดนั่นแหละแต่ว่าเขาก็ยังสามารถผลิตได้ในบางอย่างที่ผลิตบ่ได้เนาะได้น้าเขา่ากัน,นค้นออกจากจุดนั้นมาแล้วเนาะจะเป็นแบบบ้านทั้งห้างเงือนคนนี่จะห้างๆางแน่นอตออกมาฮอดพีแล้วรถก่อข้างไว้จะลายคัแนนข้ามฝากกับน,นั่นแตจะเป็นเป็นแคมของแคมของฝั่งนั้นก็จะเป็นประเทศ ไทยนั่นเองเนาะผ่านไกงเ,เคียงอันทีมังน้องเขานี่แหละไทยลาวโบเรยุกไก่กันเนาะมีเพียงแต่ว่าน้ำของขันซื่อไปมาหาชูกันสบายเพราาว่ปัจุบันนี้เกิดจะเมนมีนักท่องเที่ยวเนาะที่เพิ่นเดินทางมาตั้งแต่ทั้งประเทศไทยเข้ามาเที่ยวอ,อยู่ในบ้านเฮาก็ค่อนข้างว่าจะหลายเลยแหละจากสาธิติที่เพิ่นได้ออกมาส3งสมมือขึ้นหลังนับตั้งแต่เริมมีการเปิดประเทศมา นีนักท่องเที่ยวเข้ามากแมนนึงล้านหกแสนกว่าเนาะทางภายในหลกักกาต่างประเทศเนาะที่เข้ามาเที่ยวอ,อยู่ในบ้านเฮาถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างว่าจะสูงอยู่เนาะอีกอีกอย่างหนึ่งในระยะนี้บ้านเฮากบเรียเงินสําหรับบ้านเฮาาค่อนข้างว่าจะตำแน่ ถ้าตัวอย่างเป็นเงินหนึ่งันบาทสำหรับสกุลเงินไทยเนาะตีเป็นเงินกีบเขาก็ห้าแสนไปค่อนข้างว่าเงินค่อนข้าง่าวเฟอร์มากรนี่บรรยากาศอากาศเย็นหลายถูอากาศเย็นเย็นสิว่าฮ้อนกับบ่ฮ้อนอ่ะสิว่าหนาวกับบ่หนาวอากาศอยู่ในช่วงตอนนี้ แกจะเปนเป็นปั๊มน้ำมันของปอตอทหนองนานั่นเองก็เป็นจุดนัดพบเป็นจุดทักรถใส่น้ำมันก่อนที่จะเดินทางต่อออกไปฟุน่นออกไปเลยเลยพุ่นกน็ะจะว่างแล้วได้ออมแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคนเพราะงั้นก็บรร่อยใจว่าติดๆกันดอกจะห่างๆกันแน่นอนหนึ่งบานคนแถวนี้ หลายๆงานนี้อยู่ในบ้านเฮาก็จะมีหลายเกี่ยวกับเทศกาลงานบุญต่างๆเพราะว่านับตั้งแต่มีโควิดระบาดมาช่วงระยะ่สองปีกวัวเกี่ยวกเขาสามปีก็ว่าได้เืตอให้มันซุกเซาในเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการลิม้าหานต่างๆการค้าขายแต่ว่าตอนนี้มันก็ได้กลับมาแล้วเลยหลายสถานที่เป็นการจัดงานกัน จะเป็นหว่วยมูนหว่วยมูนข้าห่วยข้าง้างกันแล้วด้นเราคนเฮือนกันแล้วออกไปเปลี่ยนเส้นทางสองเลนเลนธรรมดาแต่มีเส้นแบ่งทางบางจุดก็เห็นว่ามีการแตกหักในบลังบอน น้ำมันโฉกใสสสำหรับปั๊มน้ำมันทีอยู่สปปรลาวเฮานี่ก็มีหลายเจ้าหลายบริษัทหลายสาขาแต่ว่าปั๊มน้ำมันที่เด่นๆที่เขาจะมาพบเห็นในตามสายทางแล้วมันมีครบนะครับเจ็ดสีก็จะมีออตเตทนอนนะเนาะที่เห็นกันสน่วนใหญ่ก็มีมินิมาร์มีคาเฟ่เนาะต่อมาก็จะแม่นเป็นของปั๊มน้ำมันพลาส ที่เป็นสีสีเหลืองนั้นออกมาแถวนี้เกิดจะเห็นว่าคนจะปลูกพืชผพักเนาะคนจะปลูกพักจะเป็นช่วงแรงๆเนี่ยประมาณจักซีหาหามงการสัญจรรถเข้าตัวเมืองค่อนข้างว่าจะหลายเพราะว่าหลายคนเ่นก็อเดินทางกลับ มาตั้งแต่กาดไปลิ่นไปเที่ยวนั่นเองงานหลังนี่เนาะใหญ่แทนเนาะกําแพงเพื่อนกะเห็ดงันระดับงันเฮานี่ได้หลังหนึ่งแล้วเนาะกําแพงเพื่อนนี้กระทรงหลักศาสนาก,กําแพงแล้วผีใจน้ำเพื่อนตนะัทีเพื่อนมีเงินหลายส้ากงอนหลังใหญ่หลังงามไอีสาเพื่อนอยู่ได้เนาะอีสาเพื่อนเงินหลาแล้วเพื่อนกะจักไก่กนแล้วก็ อย่างส่เงินบมเบดแต่ว่าเฮ้านี่เนาะเงินเบิดแล้วแต่ยังยากอยู่<_><_>บางชุดนะเขาจะเห็นว่ามีพื่นน้ำเป็นพืชพักน้ำผนผลิตเนาะที่เพิ่นปลูกและหาได้มาวางขายตามสายทาง บางจุดบางบอนถ้าว่าเขาเดินทางไปในลหลายๆพื้นที่ทัวร์ศพของวเาเขาเนาะโบว่าจะขึ้นเหนือหรือลงใต้เขาก็จะมักเห็นโดยเฉพาะแล้วก็จะแม่นขึ้นไปทางภาคเหนือนี่แหละเนาะในช่วงระยะที่มีการเก็บเกี่ยวบางจุดเพื่อนก็จะเห็นเป็นตลาดน้อยตามสายทางแล้วเพื่อนก็นำเอาพืชพักนั่นมาวางขายนั่นเองเนาะเขาออกมาไก่จำหนาเนาะเส้นทาง การสัญจรก็จะเริ่มห่างๆออกไปนี่เนาะแถวนี้ผู้ชูกว่ามีโค้งการดินจักสันแบงขายกันหลายเ้ยของขี่มาโดดเติบแล้วเราจึงมาเข่าเป็นชุมชนอีกหนึ่งจุดเป็นอีกบ้านขนชีแปลว,ว่ามีลักษณะเป็นเหอนติดๆกัน จีบ้านทาง,างเขื่อนสูงสุอีกหนึ่งจุดเนาะเดี๋ยวุกคนบรรยากาศตามสายทางเส้นจีจะไปเมืองสังทองออกจากตัวเมืองมาก็คือสามแยกจีจะแยกไปบางจุดกบ ทางดีเนาะบางจุดก็มีการเปเพๆสารเส้นทางเส้นนี้วัดตัวนี้แปลกเนาะสิมเพ่นจะแต้มเป็นออกแนวสไตล์อาร์ตแน่ น,นี่หันไปเป็นบ้านใหม่เนาะทุกคนเป็นบ้านใหม่อีกจกักร้อยกับหวดแลนะเนาะจุดใหม่ปลายทางที่ขาดจ้าว่าน,นี่จุดนี้มันจะมีเปลี่ยนสามแยกถ้าว่าเขาจะกลับไปหนองแตงออกไปใส่ทางด่วนกับแมนเลี้ยวทางกั้งขวานี้เป็นทางตัด เราไปเมืองสังท่องกับขี่ซื้อเลยเส้นทางเซนนี้จะมีวัดที่ดังๆใหญ่ๆนะก็จะมีวัดธรรมพระวัดคอคมกม้าวัดธรรมพฤิสีแถวนี้ก็ยังมีอีกหลายๆวัดเนาะจุดนี้โอเเนอะโหสีฟูดไงกุ๊โอ้โอน้ำของเออแห้งเนาะเครื่องกลางนี้หากซ้าย โอ้หนะเขานีมไปเห็นหาดทรายเลยเนาะคนกลางโอ้ขี่ฝุ่งไงกุ๊บเลยทางด้านหน้านี่ก็จะเป็นทางเขาวัดถ้ำพระฤาษี่อนที่ข้างๆกับปั๊มน้ำมัน นีเขาทำาปรฤสีวัดทำเปฤาษียังโบแมนจ,จุดที่เขาจะหมายไปทางของเขายังไปต่ออีกเนาะบ้านส่วนการเดนแถวนี้ก็จะมีรีสอร์ทมีห้านอาหารต่างๆบ้านหว้วยหอม บรรยการหรือว่าท่านใหญอยากจะแนะนําสถานที่พุดติมนอะจากให้ข่าพเจ้าไปถ่ายสุดหดในมุมใดแจไดนก็สามารถแนะนําเพิ่เติมเข้ามาได้เลยทุกคนในช่วงระยะนี้ข่าพเจ้าก็ยังอยู่ในข้อหลวงม้จัฉาอยู่แต่มีแผนที่จะเดินทางไปตางแขวงกาจ้าแม่นเป็นเดือนกุมภาพุ่นเนาะแต่ก็ยังบ่แน่ใจว่าจะเดินทางไปแขวงไหน ไหนทิปต,ต่อไปเนาะเพราะว่าที่พาดม้าก็ได้ไปทั้งหลวงพาวางไปทั้งภาคใต้เนธวังเวียงบางเฟืองก็ไปมาละแต่ว่าก็ายังขี่อุวมไซบอแก้วจางสีแกยังบบทันได้ไปเนาะฝากทุกคนที่ตามตืมนั่นแหละเนาะว่าจะนำพาทุกท่านไปเบ่งบรรยากาศไปเบ่งจุดไหนในขอ,เอบเขตสอปลกว่อาราวานี้ สำหรับในการเดินทางไปต่างประเทศเนาะค่ะพระเจ้ายังบ่ามีแผนเนาะพี่จะออกนอกเพราะว่าข้าพเจ้ายังบ่มีพาสปอร์ตกําลังว่าจะเฮ็ดพาสปอร์ตแต่ยังกําลังเฮ็ดเอกสารอยู่หารายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ในเกี่ยวกับการเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่บ้านเฮานี่ไปใส่บ่ได้เนาะก็ยังย้งยอนว่าบ่ามีพาสปอร์ตนี่แหละ นี่เก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดค่อนข้างว่าห้ายเนาะป่าซีฟิกรู้เนาะก็คือแขมปของเป็นอนว่าเป็นส่วนอาหารเนะาะที่ค่อนข้างว่าจะได้ครับความนิยมทาวาฮามาสาสุดอันที่เห็นนี่จะแม่เป็นงานดอกเนาะงานดอกเดินรถจอดสองฝกักทางเลย ถึกมื่อวันเสาร์วันทิตย์เนอะสลายจัดงานก็จะจัดใส่วันเสาร์วันอาทิตย์มือพักมือพรอของหลายๆท่านสำหรับคลิปวิถูงานดอกบรรยากาศของงานดอกที่จัดขึ้นข่าวเจ้าก็ได้เก็บภาพบรรยากาศเอาลงให้ทุกทานอันสมกันแล้วเนาะหากว่ายังมีจุดไดที่ตัวควบคองเรขออภัยเนาะ ถ้าเขาเบ่งจับภาพวิดีโอบมสูงแล้วตามสายทางเส้นนี้หันเอากาจะเห็นเป็นป่าติดกับแคมของแมล่น้ำของได้แนวฝั่งหนึ่งก็เลยฝั่งหนึ่งก็จะเป็นป่าอันนี้ก็จะเป็นตลาดสายทางตลาดขายพืชผลไม้นะเขากลายไปกลายมาแกตก่มาแวมาอันนั้นได้ต่มาก,ก็ห้วยน้ำใส จุดนี้ก็จะม่นเป็นวัดธรรมพระคน,นก็จะขายทูปเทียนดอกเบงเครื่องของบูซาที่เขาจะไปบูซานั่นก็จะมีเส้นตามสายทางข้างก็จะหลายเลยแหละดอกเบงก็มีได้ตรงงามๆนะจะห้อยขายมีป่ามีนกปล่อยเอาโซ่กอดใส่สิ่งใดที่เขาคิดว่ามันบอดีเนาะก็ปล่อยมันไปกับน้ำ อันนี้จะเป้นทางเขาวัดทับผกเหนืองปากลายร้อยแปดสิบสามกิโลถ้าว่าไปเส้นทางเส้นนี้เนาะอ,ออกเหนืองปากลายได้เหืองปากลายแขว,ขวงสยาบุรี ต่อมาฟ้าครั้งกล้ำนี่ก็จะแมนเป็นวัดป่าถ้ำคอ,อกม้าเนาะวัดอยู่นี่ก็เป็นวัดดังเลยก็มีความสวยงามในะภายานในของบนเขาเจ้าได้พาทุกคนมาเบื้องต่อนนั่นแล้วบรรยากาศสงบหลายแล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะคนก็จะมีเป็นปั้นหลอ่าใหญ่เนาะของพระใหญ่นั่นเนาะอยู่นี่ต่อมาตอนนั้นแล้เป็นคนแก่กกำลังสร้างอยู่แต่ว่าปัจจุบันนี้ป็ในใน้เนานว่า เป็นสร้างสำร็จแล้วเลืยังบัวาขาวพเจ้ากับด้มาโดนแล้วเนาะสำหรับว่าทางของมานี่ว่าวันนี้ทวงวันนี้ทันเนาะออกมาจากวัดที่ขาวพเจ้าจะไปนี่่ากลับมาแล้วมันโบคำก็จะกลับมาค่าทุกคนเข้าไปเที่ยว้มอีกตื้นอีกหนึ่งน,นี่ก็จะเป็นส่วนอาหารอีกชุดหนึ่งเป็นไอดีการ์เด้นเนาะ ค่อนข,ข้างว่าจะลายถูกคนคนมักเที่ยวซัดในฮุบเซิร์กเป็นนั่งตูะบรรยากาศสลายใคนลาาแนมข้ามไปอีฟากกํานึงงจะเป็นคนกลำลังเหตดกันเจือนแคมขอกอยู่นะฝากข้างกลมด้านนั้นทางประเทศไทยพูดตอนนี้ก็ยังพันด้ฮอดทนะื่อเนาะสำหรับเมืองสังท้องนั่นยังอยู่เมืองสีโคตรอยู่เนาะ ว่าก่อนให้หอดน,น้องสังท้องนั่นก็จะมีเป็นป้ายยิ่ดีต้นหับป้ายใหญ่เลยโอ้อากาศเย็ยนเย็ยนกวน่านนตัวเมืองนะทีไก่มาอีกทุกคนอันนี้จะแมนเบิงเบิร์กฮัเบิร์ไก่ใช่เพมก็สวยงามเนาะ อันนี้เอาไปชื้อๆจังสี่สามเส้นทางนี่ก็รู้สึกว่าเออก็เป็นบรรยากาศอันหนึ่งแล้วก็เป็นสิ่งที่เราแปลกหูแปลกตาอันหนึ่งเนะาะฝากนะประเทศไทยข้าพเจ้ากับบูชอเนาะว่าทงางฝากการนมัองเมื่อคืนกับจังหวัดเนี่ยกลุ่มกันข้ามกับเมืองสังคองของเรานี่เออเมืองสีโคตรท้องสีโคตร เห็ดปลากล้วยนะตามสายทางพืชผลลิฟต์ของปัะชาชนดินสนลายแถวนี้ค่ะว,ว่าพนชระเภทเป็นลิซวนี้ยังเป็นพนกรจะปูกพืชไทเป็นส่วนใสนีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้านอาหารเนาะ,ะเป็นระเบียบแคบของ ซื้อข้างฐารแต่ละซื้อกับวนเนาะอันนะนี้จะไม่เป็นปลาสังเลยมีบอ่อสายเส้นทางฝากกำนันฮุซึกว่าเพหลายจุด แต่ว่าพคนบางจุดบางบอลมันก็นได้มีการบุรณะคืนฝัอันนี้ก็เป็นอีกห้านหนึ่งติดกับแกงขอกี่ตู้มีอันนั้นเขาหนังซิวซิลแต่ว่าน้ำไปเพื่อว่าเห็นเป็นแห้งเลยเนาะหาดซ้ายเนี้ยเห็นหาดซ้ายกลางของแล้วน้ำของแห้งละในบางจุดนั่นเองกลางของพู้ย จากสังเกตที่ได้ขับรถมานี่แมนจะได้เห็นรถตู้โดยสารจากไซยานี่หลายดีดอกกายมานี่ก็สามซีพันแล้วร้านอาหารหาดลมโอ้ย่าเดี๋ยวเดี๋ยว,เ,ยวเอา เพลอะไรตรงชุดนี้เนาะอาจจะดินอ่อนและฝนตกมาเนาะรถเที่ยวหลหย,ยียบไปหยียบมามาันก็เลยเพีนั่นเองบ้านอ่างใหญ่นับจากนี้ไปขั้นเขาจะไปเมืองสังท้องกันยังอีกตั้งกว่าสองสามกิโลจึงจะหอด จากข้อมูลพคนบอกว่ากายวัดถ้ำขะไปว่าสันแล้วมันจะติดกับแ็มของฝากหังก๊าซ้ายมือลองมาเบิรงเนาะถาาว่าเขามาในช่วงหน้าฝนมาช่วงฤดูฝนนี่จะเห็นต้นไม้สีเขียวเห็นรงนาแถวนีนนี้ใส่ทางวิธีชีวิต เลี้ยงงัว่วยไปคิดเห็นอัญ,ญากาศของตัวเองเนาะตอนอยังน้อยก็เลี้ยงเพื่อกันเนาะข้าพเจ้าก็เป็นหนึ่งในหัดแล้วเนาะสถานที่เขาจะมา